ใครใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่ดูคลิปนี้ด่วนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้พร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครกดติดตามแล้วไม่พลาดสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐการแจกจ่ายเงินเยียวยาต่างๆแน่นอนนะคะเกดนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะใครที่ใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่ต้องฟังกันด่วนๆเลยนะคะล่าสุดทางรัฐก็ออกมาแจ้งเตือนให้กับกลุ่มประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองกันอยู่พ่อแม่พี่น้องท่านไหนใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่บ้างคอมเมนต์กันด่วนเลยนะคะใครฟังจบแล้วก็ฝากแชร์ออกไปด้วยค่ะเป็นข้อมูลสำคัญนะคะจาก Facebook Fanpage ไทยคู่ฟ้าได้โพสต์ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้กับประชาชนได้ทราบนะคะย้ำเตือนประชาชนค่ะอย่าหลงเชื่อข่าวลือในสื่อออนไลน์นะคะกรณีมีการเผยแพร่ข้อความว่าสำนักงานประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือสปสช.นะคะส่งข้อความ SMS แจ้งอัปเดตข้อมูลบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือว่าบัตรทองหรือบัตร30 บาทที่เราคุ้นเคยกันนะคะอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันมิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะคะจากการตรวจสอบข้อมูลนี้ไปยังสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะคะได้พบว่าข้อมูลดังกล่าวนี้นะคะไม่เป็นความจริงค่ะเป็นข้อมูลเท็จนะคะทางสปสช.ไม่มีนโยบายโทรหรือส่ง SMS ข้อความสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลแต่อย่างใดนะคะ SMS เหล่านี้นะคะเป็นการแอบอ้างชื่อเพื่อหลอกลวงให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลแก่กลุ่มมิจฉาชีพก็ขอเตือนให้ประชาชนนะคะโปรดอย่าหลงเชื่อคลิกลิงก์ที่แนบมาด้วยนะคะเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะถูกแฮ็กข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลทางการเงินหรืออาจจะถูกหลอกลวงด้วยวิธีการต่างๆนะคะสิทธิ์บัตรทองนั้นเป็นสิทธิการรักษาพื้นฐานสำหรับคนไทยทุกคนนะคะไม่มีการตัดสิทธิ์แต่อย่างใดทั้งสิ้นค่ะขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวอย่าคลิกลิงก์ที่แนบมากับข้อความนะคะรวมถึงไม่ส่งต่อไม่แชร์ข้อมูลดังกล่าวส่งต่อไปในช่องทางสื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆค่ะถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะได้รับข้อมูลมาแล้วอย่าเพิ่งเชื่อให้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนสปสช. 1330 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะปัจจุบันนะคะมิจฉาชีพนะคะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการหลอกลวงประชาชนอยู่เสมอนะคะดังนั้นอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆค่ะใครฟังมาถึงตรงนี้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะฝากแชร์ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องของเราต่อไปด้วยนะคะใครเคยเจอการหลอกลวงแบบไหนบ้างคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ใต้คลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากเลยนะคะหรือมีข้อมูลอะไรนะคะต้องการสอบถามคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลจากเพจของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ